ไปไปพวกเราไปกันเลย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับวงโยธวาทิตของพวกเราครับ จะต้องไปออกงานกีฬาสีครับ ที่โรงเรียนบ้านเหล่าม่วงโนนตาลครับ เอ้าไปกันเลยครับ ดูชมเส้นทางครับ ระหว่างการเดินทางแดดเปรี้ยงๆโอ้ยสวยงาม ดูครับบรรยากาศสองข้างทางของเราครับ ทุ่งอ่าเป็นทุ่งนาเขียวขจีไปเลยครับนี่ครับ น้องๆครับ เตรียมความพร้อมพวกเราเองก็มาถึงสถานที่จัดงานแล้วครับ ตอนนี้กำลังตั้งขบวนครับนำโดยวงโยธวาทิตโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์นี่เองครับ อ้าววอร์มเสียงกันหน่อย แล้วก็ออกเดินทางได้ มุ่งหน้าครับไปที่สนามโรงเรียนบ้านเหล่าม่วงโนนตาลกันเลย วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่พวกเราได้นำขบวนทีมนักกีฬาทีมพาเหรดครับเดินเข้าสู่สนามครับ เอาร้อนไหมร้อนไหมทุกคน อดทนกันหน่อยนะ สู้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  ว้าว สาวสาวดรัมเมเยอร์น่ารักกันเชียว ตอนนี้ก็เข้ามาถึงภายในสถานที่จัดงานแล้วนะครับ ประธานในพิธีก็มาถึงสถานที่จัดงานแล้วครับ
ผู้ปกครองและพี่น้องทั้งสองหมู่บ้าน อันได้แก่ชุมชนบ้านหลัง
แล้วก็ถึงช่วงเวลาของการเดินสวนสนามครับ ก็นำโดยทีมของพวกเราครับ วงโยธวาทิต ในการนำขบวนพาเหรดเคารพประธาน แล้วก็เสร็จงานครับจบงานด้วยการกิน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  เสร็จสิ้นภารกิจครับกับวันนี้ครับ วงโยธวาทิตร่วมพิธีเปิดกีฬาสีโรงเรียนบ้านเหล่าม่วงโนนตาลครับ